ถ่ายร้านสรรเพชร ดีเชลนะครับ ตัวนี้จะเป็น ที เอฟ หนึ่งร้อยสิบห้า วาย เอ็ม นะครับ อ่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ตัวนี้คิ้วหมดครับ
อ่าตัวนี้ตอนนี้คิ้วหมดนะครับ
เดี๋ยวใส่เป็นร้อยห้า
ตัวนี้เสียงนิ่มเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับสรรเพชรครับ
สองหมื่นสองหมื่นเจ็ดครับผม
โอ้ตัวนี้อยู่สองหมื่นเจ็ดนะครับ ตัวนี้ปิดการขายแล้วนะครับ
เครื่องเดิม
ตัวนี้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า นะครับ ปิดการขายไปแล้ว นะครับ นะครับ ตอนนี้มาดูร้านสรรเพชร ดีเชลนะครับ ตัวนี้เครื่องเยอะนะครับ เครื่องมีหลายตัวนะครับ นี่นะครับร้านนี่เจ้าของร้านนะครับ นี่เจ้าของร้านนะครับ ไงก็ฝากติดตามช่อง
ครับผม
รถไถคนจนด้วยนะครับ มีเยอะนะครับเครื่องมีเยอะ
มีเยอะในบ้านก็มีเยอะแยะเลยครับ
อ่า
มีเยอะเลย
ไปดูในบ้านนะครับ
เครื่องแรงละพันก็มี
อย่าลืมนะครับนี่ร้านสรรเพชร ดีเชลนะครับอ่ะแนะนำเลยครับสรรเพชร
ครับ นี่เครื่องแรงละพันครับผม
ตัวนี้ อี ที เก้าห้า เก้าห้า นะครับ ตัวนี้ราคา เก้าพันห้าร้อย นะครับร้านสรรเพชรนะครับ ตัวนี้ก็เครื่องเดิมๆนะครับ ตามสภาพ นะครับ ตัว เก้าพันห้าร้อย นะครับ ด้านนี้ก็มีนะครับ โอ้เครื่องเยอะนะครับร้านสรรเพชรนี่เครื่องเยอะนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็น อี ที เก้าห้า นะครับ ตัวนี้ก็ เก้าพันห้าร้อย นะครับ เครื่องมาใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ เครื่องเดิมนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เครื่องเดิมนะครับเนี่ย นะครับ เสียงเป็นไงก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวให้ช่างเพชรติดให้ฟังนะครับ ตัวนี้จะเป็น อี ที เก้าห้า ตัวนูนนะครับ ตัวนี้ตัวนูนสวยมากเลยครับ นะครับ ตัวนี้ตัวนูนนะครับ เดิมเดิมเลยนะครับเนี่ยดู นะครับ ไม่รู้ว่าช่างเพชรขายเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ นะครับ เครื่องสวยนะครับ ตัวนี้จะเป็น ร้อยห้า ร้อยห้า วาย เอ็ม นะครับ ตัวนี้เครื่องก็สวยนะครับเนี่ย นะครับ เครื่องมีเยอะนะครับร้านสรรเพชรนะครับ ดูแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น แอล เอ็ม หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ ตัวนี้เครื่องสามสีนะครับ ตัวนี้จะเป็น อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ตัวนี้ร้อยร้อยสิบเปิดแล้วนะครับ ตัวนี้ร้อยสิบเปิดแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ตัวนี้ร้อยสิบเปิดแล้วนะครับ แล้วก็จะมีโครงมุ้ยเล้งบางนานะครับ ตัวนี้มุ้ยเล้งบางนานะครับ สวยนะครับ พร้อมล้อโยง นะครับ ดูชมได้นะครับ ตัวนี้มุ้ยเล้งบางนานี่เดี๋ยวถามสรรเพชรช่างเพชรดูนะครับ ตัวนี้ก็มีนะครับนี่ฝั่งนี้ก็มีนะครับตัวนี้จะเป็น คูโบต้า อี ที เก้าห้าเหมือนกันนะครับ ขาย เก้าพันห้าร้อย นะครับช่างเพชรบอกขาย เก้าพันห้าร้อย นะครับ มาดูชมได้นะครับเครื่องเดิมๆตามสภาพนะครับตัว เก้าพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ก็เป็น อี ที เก้าห้า นะครับนี่ เก้าพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับ เครื่องเดิมๆตามสภาพนะครับเครื่องเพิ่งมาลงใหม่นะครับ นะครับ ดูชมได้นะครับนี่ช่างเพชรนะครับ ช่างเพชรดีเซลนะครับ นี่ช่างเพชรนะครับบริการดีนะครับเห็นได้ข่าวว่าวันนี้จะเอาโครงมาลงอีกสามสิบตัวนะครับมาดูมาชมได้นะครับ ร้านสรรเพชร ดีเชลนะครับ เครื่องสวยๆอย่างนั้นเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็น อี ที เก้าห้า นะครับ อี ที เก้าห้า เดิมๆตัวเท่าไหร่ครับช่างเพชรครับ
อี ที เก้าห้าตัวนี้ทำสีอยู่ที่หมื่นสี่ครับผม
อ๋อตัวนี้หมื่นสี่นะครับติดนิ่มๆเลยนะครับมีรับประกันให้ด้วยนะครับ
มีครับผม
ตัวนี้เป็น ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบนะโอ้โหตัวนี้สวยมากเลยครับเนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้เท่าไหร่นะครับช่างเพชรครับ
ตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นครับผม
อ๋อตัวนี้สามหมื่นนะครับมาดูชมรีบๆเลยนะครับเหลืออยู่ตัวเดียวนี่แหละครับเนาะ นะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที ร้อยนะครับ ขอกันมาเยอะนะครับก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็น อาร์ ที ร้อยเหมือนกันนะครับตัวละ ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดนี่แหละครับเนี่ยเนาะดูแล้วนะครับโครงก็ตอนนี้โครงไม่ค่อยมีนะครับแต่มีแต่เครื่องเยอะนะครับ เครื่องนี้มีเยอะเลยนะครับหรือจะเป็นเครื่องซิ่งนะครับ เครื่องซิ่งก็มีนะครับ ประมาณหมื่นสี่นี่นะครับเนี่ย อี ที เก้าห้า นะครับ นะครับ ตัวนี้คูโบต้า อี ที แปดแรงนะครับขาย แปดพัน นะครับตัวนี้นะครับติดนิ่มๆเลยนะครับทั้งชุดนี้เห็นช่างเพชรบอกขายอยู่ หมื่นสี่พัน นะครับ วันนี้ปิดแต่เช้าเลย สนอกสนใจก็มาดูชมได้นะครับร้านสรรเพชร ดีเชลนะครับติดกับป้อมตำรวจดงกระทิงนะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ ช่องรถไถคนจนนะครับวันนี้สวัสดีครับ